ค่ะ ดีแฮง Channel มาอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเมนูอร่อยดีมีประโยชน์มาฝากอีกแล้วค่ะ เสาวรสสดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็ปั่นแยกกากเลยนะคะ กรองเอาเม็ดออกนะคะ จากที่เรากรองแยกเม็ดออกแล้วนะคะ เราจะบรรจุใส่ภาชนะหรือขวดแล้วแต่ไซส์ตามที่เราต้องการนะคะ อย่างที่เห็นนี้จะเป็นขวดหนึ่งลิตรนะคะ แพ็คใส่ขวดแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ได้นะคะ หลังจากที่เราเตรียมน้ำเสาวรสไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาชงเป็นเมนูขายหน้าร้านได้นะคะ เป็นเสาวรสน้ำผึ้งนะคะ ขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูที่ขายดีอีกเมนูหนึ่งนะคะ เพราะว่าสรรพคุณของเสาวรสเขาก็มีมากเหมือนกันนะคะ วิตามินซีก็จะสูงค่ะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวกบำรุงสายตา น้ำผึ้งนะคะ ประมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เทใส่แก้วตวงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือไปอีกนิดหน่อยนะคะ แค่นี้ค่ะ ผมที่สำคัญของเราก็คือน้ำเสาวรสที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ เพราะว่าเราจะทำไซส์แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เทเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็คนน้ำผึ้งให้ละลายดีนะคะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะทดสอบโดยการชิมเลยนะคะ สูตรนี้จะทำไม่หวานมากนะคะ เพราะใช้น้ำผึ้ง สามสิบมิลลิลิตร ถ้าคนชอบหวานมากก็เพิ่มได้นะคะ ขั้นตอนสำคัญก็คือเราจะเทใส่น้ำแข็งเย็นๆนะคะ ดื่มเย็นชื่นใจค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ วิตามินซีสูง เมนูนี้ถือว่าทำไม่ยากนะคะ บ้านไหนมีเสาวรสแล้วก็สามารถมาทำเป็นน้ำเสาวรสน้ำผึ้งทานได้นะคะ ชงทีละเยอะๆแล้วก็บรรจุใส่ภาชนะ เก็บใส่ตู้เย็น ถ้าใส่ช่องธรรมดาก็เก็บได้ประมาณ สาม วันนะคะ แต่ถ้าใส่ช่องฟิตก็ได้หลายวันเลยนะคะ ลืมนะคะ ถ้าบ้านไหนปลูกเสาวรสแล้วก็อย่าลืมมาทำเป็นน้ำเสาวรสน้ำผึ้งดื่มเย็นๆชื่นใจนะคะ หรือบางคนเดินผ่านตลาดก็ลองซื้อมาสักกิโลหนึ่งแล้วก็ทดลองทำทานที่บ้านได้นะคะ เปรี้ยวๆหวานๆหอมๆเสาวรสแล้วก็หอมน้ำผึ้งอร่อยดีเหมือนกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย